เนาะ ค่าเช่าเดือนละหมื่น ค่าอยู่ค่ากินอีกเนาะพี่น้อง สิส่ำใดเอา โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ วันนี้วันเสาร์ที่ 17 ตุลาค่ะ ตรวจหวยกันแล้ว ถูกกันไหมคะ <laughs> ไม่ถูกก็เลยหนหวยค่ะ ก็เลยมาหาเบิ่งต้นไม้งามจ้ะ งามบ่พี่น้อง เจ้าของก็งามอยู่นะ แต่ว่ามาเบิ่งของเพิ่นงามกว่า ชมค่ะ ไม่เสียตังค์ <laughs> ชม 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 ไม่เสียตังค์ งาม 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 สดชื่นแจ่มใส มีเด็กๆ ด้วย นั่งกลางถนนเลยนะลูก เป็นคนเลี้ยงหมานะ แต่ถ้าหมาคนอื่นนี่กลัวกลัวพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด สิผ่านไปได้บ่นี่ <laughs> ไปนี่เด้อลูกหละ แม่อ้อยไปเนี่ย สวยค่ะ มีตรงมิตรภาพ ถนนมิตรภาพ จะมีตลาดต้นไม้ แถวปั๊ม น่าเดินค่ะ อากาศดีดีพี่น้อง เช้าๆ ยังไม่มีแดดเลย สีเลยบ่งามจ้ะ อันนี้บอนสีนะ บอนสี สับปะรดสี โบรเมเลียด สับปะรดสี บ่แม่นอันไพน์แอปเปิลคัลเลอร์เด้จ้ะ <laughs> บรอเมเลียดพะนะว่า ของเจ้าของก็หลายอยู่ แต่ว่ามาชมของเพิ่นก็งามดี <laughs> เบิ่งดูจ้ะ นี่เพิ่นเฮ็ดอิฐขายนำเลยจ้ะ เฮ็ดอิฐขายนำ ยังเช้าอยู่ค่ะ ยังบ่เปิดร้านก็หลาย อันนี้มาซื้อดินจ้ะ ซื้อดิน ซื้อดินถุง 9 ถุง 100ไหมคะอยู่ใกล้บ้านมัน 4 ถุง 5 ถุง 100 6 ถุง 100 <laughs> คุ้มกันบ่บุค่าน้ำมันรถ มาซื้อไกลๆ 9 ถุง 100งามเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิหากระถางงามๆไป เปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้ เนาะ เดี๋ยวไปเลือกกระถางกันค่ะ หน้าให้ตากับยาย
เนี่ย
มันคนก็มาสั่งร้อยมือ
ที่
ครับ
ขายโฆษณาเลยขายดี
ผลิตกันสองคนนี่จ้ะ
เฮ็ดสองคนแล้วลูกก็ไปเฮ็ดงานทุกคนเดียวก็มาซอย
อันนี้คือหยังคะนี่
กระถาง
กระถางครับ
ถางปู
คือหนาคักแท้ค่ะ
กระถางปูน
น่ะ
เพิ่นเอาไปใส่หยังเพิ่นสั่งติค่ะเนี่ย
มันที่ปัญหา ครับเพิ่นสั่ง เฮ็ดประจำ
แบบมันแบบ
เพิ่นบอกสเปคมาติให้จังไดให้เฮามีสเปคให้เพิ่น
เบิ่งในเซ็ตในไลน์แบบนี้
เพิ่นตรงนี้หลายก็เลยเฮ็ดเอาเอง้
โอ
ลูกชายเป็นผู้ออกแบบ
โอ้ยยังหนาเลยเด้ค่ะนี่เออหนาหนาหนา โอ้หนาหนาจั่งสิเอาไปใส่หยังเนาะ
เป็นต้นไม้นี่แหละคนเรา
ใส่หยังก็ดีหมดเด้
เออ
เพิ่นมัดหนาๆเพิ่น
โอ้ยแอวหักได้ยายเอ้ย
บางๆเพิ่นต้องมัดหนาๆ
มดลูกนี่บ่ย้านดอกมดลูกบ่ได้ใช้ประโยชน์แต่แอวสิหักอะ <laughs> เออโอ้ย
ผมก็นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เพิ่นมาออกแบบอยู่
ลูบๆค่ำๆอยู่กับแล้วมือแล้วเว้นอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับเพิ่นเฮ็ดอิฐ เฮ็ดอิฐก็เฮ็ด
เออ
อิฐตัวนี้ก็เฮ็ดครับ เอาทุกอย่าง
เอาสุยาง
ทั้งเฮ็ดอิฐทั้งเฮ็ด กระถาง เพิ่นขายต้นไม้
ขายต้นไม้เอาสุแนว
เอาสุดแล้ว
เซาเพิ่นแพงบ่ค่ะคุณลุง
ล็อกละ2,000
ต่อเดือนติจ้ะ
ครับของผม5ล็อก
โอ้
ครับผม
ห้าล็อก โทษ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 บ่ธรรมดาตัวนี้
แบ่งลูกไซส์ แบ่งลูกไซส์2ล็อกผมมา3ล็อก
เออ เออ มีหยังแน่ล่ะค่ะนี่ขายอ่ะ
นี่ต้นไม้ครับต้นไม้เนี่ย
เออ
อิฐประสานเนี่ย
อิฐประสานโอ
อันนี้ก็แม่นหมดแล้วสมบูรณ์
้ อิฐประสาน
ครับประสานกันนะ
เออบ่ใส่สีก็งามเลยเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้มันเป็นปูนครับนะ
โอ้โอ้โอ้แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้เป็นปูนใช้อิฐ
ปกติอิฐ
ทางปูนทางปูนเปลือย
บล็อกตัวนะ
เออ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 
เพราะอิฐบล็อกนะ
โอ้แล้วยายรู้จักปูนเปื่อยต่างหากเด้แต่ก่อนนี่บ่มีเด้เนาะแม่ยายคำว่าเปื่อยนี่เนาะ
จ้ะบ่มี
<laughs> คำว่าปูนเปื่อยนี่บ่มีเด้เนาะ
ดอกอันนี้นะ จ้ะอันนี้ก็
อุ้ยอิฐประสานของชอบ
อิฐ ใส่ปูน เอาปูนใส่
อิฐใส่ปูน
จ้ะเอาปูนเฮ็ดนะ
เออ
หินทราย
อุ้ยอุ้ยงาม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 
จ้ะ
ก่อนแล้วทำไมนี่ยาย
ก็เลย7 บาท
7 บาท
จ้ะ
7 บาทอุ้ยเนียนอะเนียนฝีมือดีมากยาย
เอาหินปูนเฮ็ด
อุ้ยฝีมือมากอะ อุ้ยเนียนอะเนียน
หินปูนเฮ็ด
โอ้ยฉันพ่อยายเราว่าอันอิหยังเกาะปูนเปื่อยแล้วเนาะ
จ้ะ
เพราะปูนธรรมดามันบ่เป็นจังซี่น่ะนะเนาะมันบ่เนียน
จ้ะหินเลย
ดินแดงนี่เป็นสั้นครับเป็นดินเลย
เออ
ไม่
อันนี้
เออเออเอออันนี้
ได้เป็นดิน
ก้อนมันแตกอันเนี้
เป็นดิน
อันนี้มันแตก
ยมัน เอามาไว้จะลองคือ
ไว้แต่ห้อง
อ๋อ
นี่ดินเอาดินเฮ็
ไว้แต่ห้องอยู่ตัวนี้
มันแตกคันเอาดินเฮ็ดมันแตก
ด จ้ะดินเฮ็ดคือนี่เอาไว้จะลองคือแล้วมันแตกลองนี่แหละ
โอ้ยสวยงามมาก โอ้ยสวยสวยสวย โอ้ยบ่รู้ได้นี่ ฉันบ่ได้ย่างแถวๆนี้มาโอ้ยหลายปีแล้ว
เฮ็ดมันจะโดนแล้วโอเคนะ
<laughs> แม่นแม่นแสดงว่าฉันบ่ได้ย่างมาหลายปีอีหลี
เจ้
แต่ก่อนนี่ก็ขาประจำละค่ะ
มันนี่คือมาแต่เช้าแต่
ต้นไม้อยู่บ้านก็มีแต่แถวนี่ล่ะ วันนี้มาแต่เช้าเพราะว่าสิไปทางหน้าอยู่ก็เลย มาเอาดินมาเอาดิน
ขายอยู่ไส
ฉันบ่เพิ่น รายได้ดีอยู่ได้นี่อยู่ได้เนี่ย เนาะค่าเช่าเดือนละหมื่นค่าอยู่ค่ากินอีกเนาะพี่น้อง สิซ้ำใดเอา โอ้บ่ธรรมดาเด้อ เห็นไหมว่าคนบ้านเราเนี่ย นะดันไปจนได้แล้วพี่น้องนะ จากบ่ดันโอ้ยอันเนี้ยกำแพงเมืองจีนไหมเนี่ย เนาะ โอ้เยอะเยอะเยอะ สวยงามทั้งนั้น สวยงามทั้งนั้นเอาข้ามฟากไปทางนี้ดูสิ นี่ไง ต้องมาชมต้องมาชม กระถางเยอะแยะเลยค่ะกระถาง งามงามงามพี่น้อง งามงามอีหลี แนวมักหรอบ้างคือจังใดพี่น้องผู้อื่นอาจจะบ่มักเนาะ <laughs> อ่ะมา เลือกกระถางกันมาที่เนี่ย เลือกกระถาง สวยเนาะละลานตาไปหมด อยากได้ สุแนวเลยค่ะพี่น้องเอ้ย อยากหยิบจับอะไรไปทุกอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> แต่บ้านเรียกหลังเล็กมากทำอะไรไม่ได้ ซื้อเพิ่มไม่ได้ค่ะได้แค่เปลี่ยนกระถาง สวยจริงๆอ่ะ นี่นะคะพิกัดมิตรภาพนะคะพิกัดมิตรภาพ เยื้องๆกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ มิตรภาพขอนแก่น สวยงามจริงๆค่ะ นี่เป็นคนโทเนาะ คนโทกระถางค่ะกระถางรูปคนโท รูปคนโทน้ำ ต้องเอากระถางทรงนี้ละมั้งคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นฝั่งโน้น มีช่วงหนึ่งตลาดอันนี้จะ เงียบเหงาซบเซานะวันนี้คึกกลับมาคึกคักอีก ก็รู้สึกดีใจแทนพ่อค้าแม่ค้านะ ดีใจน้ำเจ้าของน้ำคันนี้มองยาง <laughs> นี่มองยางเลยโอ้งามแท้งามแท้ เอ้ย งาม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  อืม
ร้านนู้นด้วยนะ
ค่ะ
เข้าไปเลย
ขอบคุณค่ะ <laughs> ใจดีจังเลย แล้วพี่ก็เชิญชมฝั่งโน้นด้วยงั้นพี่ก็เปิดร้านให้แล้ว พี่ก็รู้ได้ไงว่าเราถ่ายคลิป <laughs> ต้องรู้สิเนาะ ถือโทรศัพท์อยู่ปะนี่ต้องหูไหม พี่ก็เชิญชวนให้มาถ่ายตรงนี้ด้วยก็น่าถ่ายของพี่ก็อยู่นะ สวยอะค่ะ สวยเนาะ พี่สวยจริงๆอะค่ะ ไม่น่าพี่ก็เชิญดู สวยค่ะ สวยมากสวยมากๆสวยมากๆดูซิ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  ดูหนุ่มสาวคู่นี้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย โอ้ย มีกามเทพตัวน้อยด้วย อยากได้นะพี่น้องเนาะ ตั้งอยู่สวนงามๆเนาะโอ้ย โอ้ยโอ้ย งามอ่ะ งามอ่ะ กามเทพเศร้าจัง <laughs> กามเทพง่วงนอน สวยค่ะ โอ้ยเป็นก๊อกด้วยค่ะพี่น้องก๊อกก๊อกก๊อกน้ำ อ๋อ กามเทพตัวเล็กตัวน้อยก็มีพี่น้อง โอ้ยงามงามค่ะพี่น้องเอ้ย กามเทพเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยขี้คร้าน แข่งสอนเมื่อยดิลูกละ เด็กอ้วน น่าสนใจนะเด็กอ้วนนะ สวยค่ะ อันนี้โอ่ง ใหญ่นะนี่ ใหญ่นะนี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เยอะเยอะ สมพ่อพี่เพิ่นบอกว่าทางนู้นด้วยนะครับพนาวา อุ้ย welcome สนใจ welcome เอา welcome ดีกว่าไหม จักบาทเนาะปะนี้ พี่จะส่งสีอยากได้แต่ปะนี้ welcome เนาะ เดี๋ยว ต้องไปเจรจากับคนขายละ สวยเนาะ โอ้เขียวกับขาวใส่กัน เป๊ะเวอร์ค่ะพี่น้อง เขียวกับขาวใส่กัน โอ้ยใบจริงเด้อค่ะใบจริงเด้ ใบจริงใบจริง ช้างก็มีนะคะ ช้างก็มี อันนี้อะไรนี่ น้ำเต้าเนาะ ลูกไม้มงคลพะนะวะ ลูกไม้มงคล มะคำคำเปรียบเหมือนของมีค่าแก้วแหวนเงินทอง น้ำเต้าดูดเงินดูดทอง เก็บเงินเก็บทอง เก็บของมีค่าเหลือกินเหลือใช้ไม่มีหมด พระเจ้าห้าพระองค์ร่มเย็นเป็นสุขสิริมงคลต่อผู้เป็นเจ้าของทั้งครอบครัวตนเอง ลูบฝางขับสิ่งที่ชั่วร้ายป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วร้ายสัมภเวสีเร่ร่อน ลูกหมาก พิธีมงคล มกกะนีเลี่ยมเงินเลี่ยมทอง ดึงดูดความสนใจคือลูกสนลูกสะบ้า โอ้ เป็นมงคลหมดตัวพี่น้องเอ้ย ลูกมะกอกพุ้นอะ มั่งคั่งปาล์มสวยงาม อ๋อ ซุมนี้นะคะ ที่เป็นว่ามาทั้งหมด อ๋อ มันเป็นพวง เป็นพวง เป็นพวง หมายถึงทั้งพวงเนี่ยนะคะ ทั้งพวงเนี่ย เขาบรรยายว่าทั้งพวงเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ เอา แล้วก็ดีอย่างไร มันสิได้เหมาเพิ่นติพี่น้อง เฮ็ดของเพิ่นตกแหม ดีที่เพิ่นบ่อยู่เด้ <laughs> ดีที่เพิ่นบ่อยู่ โอ้ น่าสนใจค่ะ เออ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้เพิ่มมูลค่าเนาะ เพิ่มมูลค่า จักบาทเนาะ บัดนี้ เพราะมันสิได้เอาไปเป็นมงคลจักอันติค่ะ เอา เล็งมาสองอันเนาะ โอ้ มาทางนี้ มาทางนี้ ว้าย สิ่งที่เราชอบคือโต๊ะไม้ โต๊ะไม้ค่ะ สวยเนี่ย โต๊ะไม้ งามงามงาม แบบมีของดีอยู่แถวนี้ แน่นไปหมด แน่นไปหมด อีแข่ค่ะพี่น้อง อีแข่ จระเข้ <laughs> แต่บ่ได้จักชิ้นก็บ่แม่นอ้อยหรอกค่ะงานนี้ แต่บ่ได้จักชิ้นก็บ่แม่นอ้อยหรอกงานนี้ อูค่ะพี่น้อง อู อู อูแอ่งน้ำ อีหล่าห้อยโหนก็มีเด้ค่ะ ตัวใหญ่อยู่บ้านตัวน้อยๆ อีหล่าห้อยโหนก็มี งามงามงาม เดี๋ยวไปเจรจาตะอวยราคาเวลคัมแล้วกัน หอบไปด้วยดีไหมนี่ ไปถามแกที่นู่นแกไม่ยอมตามมาเลย สงสัยกลัวเราเขิน บ่ได้จ้า <laughs> รุ่นนี้บ่มีเขิน อันนี้แหละเนาะ นี่นะ นี่นะ